อย่าเพิ่งเอ่ยใช่ไหมพี่
เมื่อกี้เดินมาขอหมวกเลยไหมถึงว่า
ขอหมวกพี่ขอผมเลยนะพี่เรื่องหมวกนะพี่นะจริงๆนะพี่นะ
ปิดหัวร้านครับปิดหัวร้านโทษทีก็ปิดหัวร้าน
ใช่ผมล้านอยู่พี่ กลับบ้านแล้ว
สักพักครึ่งแสนแล้วพี่
เนี่ยกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วโอ๊ยกลับไปไหนบ้านไม่หนีหรอก
ไม่แบบ
บ้านไม่หนีไปไหนหรอกเนี่ย
เธอจะแบกความหวังมากเกินไป
ให้มาฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ ลาไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร ลาไม่รู้ต้องเดินไปไกลแค่ไหน ก็จะถึงจุดหมายเธอวาดไว้
ขอบคุณพี่สนุกเกอร์ด้วยกันครับคืนนี้แล้วกันนะครับนะโอ้โห
น้ำที่กันเอาไว้ก็พังไหลออกมา น้ำที่กันเอาไว้ก็พันวิ่งเข้าตา
We alright.
นี่คือชีวิตที่น่ากลัว แล้วไม่มีใครที่เข้าใจ เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอคงมีเวลาทั้งหัวใจ ให้มาฝากความหวังไว้มากมาย และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอคงเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ และมาฝากความหวังไว้มากมาย และไม่รู้ต้องไปเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน
ขอบคุณมากเลยกันนะครับนะ ขออนุญาตเล่นเพลงลูกพี่ผมหน่อยแล้วกันนะครับนะเพราะพวกเราเก๋าซึมเป็นคนดื้อจัดเลยแล้วกันนะครับนะ
เกรียนจัด
แบบดื้อเลยนะพี่วากันนะครับ
ครับผม
ชื่นชอบเพลงนี้มากแล้วกันนะครับนะฮะ เด็กช่างตอนนี้เด็กช่างก็เป็นเด็กช่างแล้วกันนะครับนะ แต่ผมอยากเล่นเพลงลูกพี่ผมเฉย